คือ ซ่าควายแล้วก็ลาบควายนะแล้วก็มี ต้มขมด้วย พ่อค้าเป็นคนพะเยาอยู่น้ำโขง ให้อยู่ห้องเนี่ยนะ ซาจินควายครับ เมินได้กินกี่ ผักกับมีบัก ซาจินควาย โอ้อันนี้ สดๆครับ แดงๆเลยครับ ว้า ส่วนอัน
ซ่า
นี้ลาบเนาะอันนี้ลาบ
นั่นลาบ บ่แม่นซ่า
อันนี้ซ่า
กินนี่พี่ยศ
ควาย
เนื้อวัวหรือควาย
จิ้นควายจิ้นควาย
ควาย จิ้นควาย
ว้า
ไม่ใช่จิ้นงัวจิ้นควาย
วาย
นี่ซ่า
บอกแม่นี่แม่เขากินเนื้อควายกันนี่
เอ้ย ควายนี่ลำกว่างัวนะจะบอกให้เหรอ
แล้วแพงด้วยบอกสิ
โอ
นี่เขากิ้นลาบเลือดนี
ซ่าควายครั่บซ่าควาย
ซ่าควายนี่ แต่ย่ากินอะไรรู้ป่ะย่ากินต้มยำตีนหมูขาหม
มีผักูมีผักโอ้โห
เซนเตอร์กินไปแล้วไง
ได้ผักมาเยอะเลย
เซนเตอร์กินไปแล้วดูดิ ดูนี่ไข่ดิ
ตัดคลิปบ้างครับอย่าให้มันเกิน5 นาที
สวัสดีค่ะเซนเตอร์พูดเลยควายควิดมันเยอะนะ
อย่าให้ ต้มขม เนื้อควายเหมือนกันครับ
เอา ควายควิดไม่จะเอาอะไรนะ
เครื่องในควาย
ควายควิดเขาอะไร
ไส้เพียขมเครื่องในควาย เอ็นแก้ว บัตตะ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  เหมาะขนาด ได้มาตัวนึงโอ้ ได้น้ำต้มเพี้ยมาด้วย
เนี่ย
คือกรณีที่เราต้องการความขมเพิ่ม หรือว่าต้องการซดน้ำขมๆเนี่ยเขาได้ เพี้ยขมมาตัว โอเคเดี๋ยว ตัดคลิปนี้ก่อนเดี๋ยว จะมารีวิวรสชาติ ของ ลาบควาย แล้วก็ซ่าควาย แล้วก็อันนี้ต้มแซ่บต้มขมเนาะ เอ็นแก้ว
นี่เพี้ย
จิ้นใหญ่ๆ อันนี้ต้มเพี้ยเปล่าๆเหมือนน้ำล้างคอนะขมออกขมหวาน เดี๋ยว ลองอันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้คือลาบควาย แดงแดงแดงเลยสดๆ ตามด้วยผัก มันออกขม แล้วก็มีความหวานของเนื้อสดๆเนื้อควาย อร่อย โอเค ต่อไปอันนี้ คือซ่าควาย โอ้มีคะน้าด้วยนี่เขาเรียกตรงนี้เขาเรียกคะน้านะคะน้า นี่เนื้อ ใส่น้ำหน่อยนึง น้ำนี่ก็ เลือดครับเลือดสดๆ กระเทียมหน่อย อร่อย เยี่ยม ข้าวเหนียว ทำไมข้าวเหนียวถึงมีถั่วดำด้วย ก็เหลือจากเผาข้าวหลามเนาะ ไม้ไผ่มันหมด ก็เลยเอาข้าวเหนียวที่ แช่น้ำน่ะไปนึ่ง มันก็เลยติดถั่วดำไปด้วย แต่มันไม่ได้หวานนะไม่ได้ใส่กะทิแต่อะไรก็คือเหมือนข้าวเหนียวธรรมดานี่แหละ แต่มีถั่วดำปน ก็อร่อยดี อันนี้จะลองตัวนี้ ดูรสชาติตัวนี้ เอ็นแก้วครับเอ็นแก้วนี่ ออกขมหวาน อร่อย